บาปกรรมเก่าไม่อาจสิ้นได้ ด้วยการทรมานตนเอง มหานามะ คราวหนึ่งเราอยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏ ใกล้นครราชคฤห์ ครั้งนั้น พวกนิครนถ์เป็นอันมาก ประพฤติวัตรยืนอย่างเดียว งดการนั่ง อยู่ณที่กาฬศีลาข้างภูเขาอิสิคิลิ ต่างประกอบความเพียรแรงกล้าเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าแข็งแสบเผ็ด มหานามะ ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น เราออกจากที่เร้นแล้วไปสู่กาฬศีลา ข้างภูเขาอิสิคิลิ อันพวกนิครนถ์ประพฤติวัตรอยู่ ได้กล่าวกับพวกนิครนถ์เหล่านั้นว่า ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย เพราะอะไรหนอพวกท่านทั้งหลายจึงประพฤติยืนไม่นั่ง ประกอบความเพียรได้รับเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าแข็งแสบเผ็ดดังนี้ มหานามะ นิครนถ์เหล่านั้นได้กล่าวกับเราว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านนิครนถนาฏบุตรเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวงเห็นสิ่งทั้งปวง ได้ยืนยันญาณทัศนะของตนเอง โดยไม่มีการยกเว้น ว่า เมื่อเราเดินอยู่ยืนอยู่หลับอยู่ตื่นอยู่ก็ตาม ญาณทัศนะของเราย่อมปรากฏติดต่อกันไม่ขาดสายดังนี้ ท่านนิครนถนาฏบุตรนั้นกล่าวไว้อย่างนี้ว่า นิครนถ์ผู้เจริญ บาปกรรมในกาลก่อนที่ได้ทำไว้มีอยู่แล พวกท่านจงทำลายกรรมนั้นให้สิ้นไป ด้วยทุกขกิริยาอันแสบเผ็ดนี้ อันหนึ่งเพราะการสำรวมกาย วาจา ใจ ในบัดนี้ ย่อมชื่อว่าไม่ได้กระทำกรรม อันเป็นบาปอีกต่อไป เพราะการเผาผลาญกรรมเก่าไม่มีเหลือ และเพราะการไม่กระทำกรรมใหม่ กรรมต่อไปก็ขาดสาย เพราะกรรมขาดสายก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนาทุกข์ทั้งหมดก็เหือดแห้งไปดังนี้ คำสอนของท่านนาฏบุตรนั้นเป็นที่ชอบใจและควรแก่เรา และพวกเราก็เป็นผู้พอใจต่อคำสอนนั้นด้วยดังนี้ มหานามะ เราได้กล่าวคำนี้กะนิครนถ์เหล่านั้นสืบไปว่า ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลายไม่มีแล้วในกาลก่อน หรือว่ามิได้มี ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลายได้ทำกรรมที่เป็นบาปแล้วในกาลก่อน หรือพวกเราไม่ได้ทำแล้ว ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลายได้ทำกรรมที่เป็นบาปอย่างนี้อย่างนี้ในกาลก่อน ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า ทุกข์มีจำนวนเท่านี้เท่านี้ได้สิ้นไปแล้ว และจำนวนเท่านี้เท่านี้จะสิ้นไปอีก หรือว่าถ้าทุกข์สิ้นไปอีกจำนวนเท่านี้ ทุกข์ก็จักไม่มีเหลือ ไม่ทราบได้เลยท่าน ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่า อะไรเป็นการละเสียซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศล และทำสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นได้ในภพปัจจุบันนี้ ไม่เข้าใจเลยท่าน มหานามะ เราได้กล่าวคำนี้กะนิครนถ์เหล่านั้นสืบไปว่า ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ดังได้ฟังแล้วว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้อยู่ว่าเราทั้งหลายได้มีแล้วในกาลก่อน หรือไม่ได้มีแล้วในกาลก่อน อะไรเป็นการละเสียซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศลแล้ว และทำสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นได้ในภพปัจจุบันนี้ ครั้นเมื่อไม่รู้อย่างนี้แล้ว ชนทั้งหลายเหล่าใดในโลก ที่เป็นพวกพรานมีฝีมือคร่ำไปด้วยโลหิต มีการงานอย่างกักขระ ภายหลังมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมบรรพชาในพวกนิครนถ์ทั้งหลายละกระมัง สุขทุกข์ที่ได้รับไม่ใช่ผลของกรรมเก่าอย่างเดียว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวกับพวกนิครนถ์นั้นต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน สมัยใดพวกท่านมีความพยายามแรงกล้า มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้นพวกท่านย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบอันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า แต่สมัยใดพวกท่านไม่มีความพยายามแรงกล้า ไม่มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้น พวกท่านย่อมไม่เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า พวกนิครนถ์รับว่า พระโคดมผู้มีอายุ สมัยใดพวกข้าพเจ้ามีความพยายามแรงกล้า มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้นพวกข้าพเจ้าย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า สมัยใดพวกข้าพเจ้าไม่มีความพยายามแรงกล้า สมัยนั้นพวกข้าพเจ้าย่อมไม่เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย เท่าที่พูดกันมานี้เป็นอันว่า สมัยใดพวกท่านมีความพยายามแรงกล้า มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้นพวกท่านย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า แต่สมัยใด พวกท่านไม่มีความพยายามแรงกล้า ไม่มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้นพวกท่านย่อมไม่เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ไม่เป็นการสมควรแก่ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลายที่จะกล่าวว่า บุคคลเรานี้ย่อมเสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขก็ดี เป็นทุกข์ก็ดี มิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ดี ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในกาลก่อน และว่าเพราะหมดกรรมเก่าด้วยตบะ และเพราะการไม่ทำกรรมใหม่ กระแสแห่งกรรมต่อไปก็ไม่มี เพราะกระแสแห่งกรรมต่อไปไม่มีก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนาทุกข์ทั้งปวงก็สิ้นไปดังนี้ ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ถ้าสมัยใดพวกท่านมีความพยายามแรงกล้า มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้น เวทนาอันเป็นสุขกล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามนั้น ก็ยังตั้งอยู่ แม้เมื่อใดพวกท่านไม่มีความพยายามแรงกล้า ไม่มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้นเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามพึงหยุดได้เอง เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกนิครนถ์ผู้มีอายุก็ควรกล่าวได้ว่า บุคคลเรานี้ ย่อมเสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขก็ดี เป็นทุกข์ก็ดี มิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ดี ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในกาลก่อน และว่าเพราะหมดกรรมเก่าด้วยตบะ และเพราะการไม่ทำกรรมใหม่ กระแสแห่งกรรมต่อไปก็ไม่มี เพราะกระแสแห่งกรรมต่อไปไม่มี ก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนาทุกข์ทั้งปวงก็สูญสิ้นไปดังนี้ ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ก็เพราะเหตุที่สมัยใด พวกท่านมีความพยายามแรงกล้า มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้นพวกท่านจึงเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า แต่สมัยใดพวกท่านไม่มีความพยายามแรงกล้า ไม่มีความเพียรแรงกล้า สมัยนั้นพวกท่านจึงไม่เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า พวกท่านนั้นเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ อันเกิดแต่ความเพียรเองทีเดียว ย่อมเชื่อผิดไป เพราะอวิชชาคือความไม่รู้ เพราะความหลงว่า บุคคลเรานี้ย่อมเสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขก็ดี เป็นทุกข์ก็ดี มิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ดี ดังนั้นทั้งหมดเป็นเพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในกาลก่อน และเพราะว่าหมดกรรมเก่าด้วยตบะ และเพราะไม่ทำกรรมใหม่ กระแสแห่งกรรมต่อไปก็ไม่มี เพราะกระแสแห่งกรรมต่อไปไม่มี ก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนาทุกข์ทั้งปวงก็สูญสิ้นไปดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรามีถ้อยคำและความเห็นแม้อย่างนี้แล จึงไม่เล็งเห็นการโต้ตอบถ้อยคำและความเห็นอันชอบด้วยเหตุอะไรอะไรในพวกนิครน ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวกับพวกนิครนถ์นั้นต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในอนาคต ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด พวกนิครนถ์นั้นกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลในอนาคต ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หาไม่ได้เลย ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลเป็นสุข ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หาไม่ได้เลย และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเป็นสุข ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลเสร็จสิ้นแล้ว ขอกรรมนั้นอย่าพึงให้ผลเสร็จสิ้น ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลยังไม่เสร็จสิ้น ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเสร็จสิ้น ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลมาก ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลน้อย ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลน้อย ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลมาก ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หาไม่ได้ ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผล ขอกรรมนั้นจงเป็นของอย่าให้ผล ด้วยความพยายาม หรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของไม่ให้ผล ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผล ด้วยความพยายาม หรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย เท่าที่พูดกันมานี้ เป็นอันว่าพวกท่านจะพึงปรารถนาไม่ได้ดังนี้ว่า กรรมใดเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในอนาคต ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลในอนาคต ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลเป็นสุข ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเป็นสุข ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลเสร็จสิ้นแล้ว ขอกรรมนั้นอย่าพึงให้ผลเสร็จ ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลยังไม่เสร็จสิ้น ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเสร็จสิ้น ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลมาก ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลน้อย ว่ากรรมใดเป็นของให้ผลน้อย ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลมาก ว่ากรรมใดเป็นของให้ผล ขอกรรมนั้นจงเป็นของอย่าให้ผล ว่ากรรมใดเป็นของไม่ให้ผล ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผล ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด เมื่อเป็นเช่นนี้ ความพยายามของพวกนิครนถ์ผู้มีอายุก็ไร้ผล ความเพียรก็ไร้ผล ภิกษุทั้งหลาย พวกนิครนถ์มีถ้อยคำและความเห็นอย่างนี้ การกล่าวก่อนและการกล่าวตาม10ประการ อันชอบด้วยเหตุของพวกนิครนถ์ผู้มีถ้อยคำและความเห็นอย่างนี้ ย่อมถึงฐานะน่าตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งการที่ตนทำไว้ในก่อน พวกนิครนถ์ต้องเป็นผู้ทำกรรมชั่วไว้ก่อนแน่ ในบัดนี้พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่อิศวรเนรมิตให้ พวกนิครนถ์ต้องเป็นผู้ถูกอิศวรชั้นเลวเนรมิตมาแน่ ในบัดนี้พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบ เห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่มีความบังเอิญ พวกนิครนถ์ต้องเป็นผู้มีความบังเอิญชั่วแน่ ในบัดนี้ พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบ เห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งอภิชาติ พวกนิครนถ์ต้องเป็นผู้มีอภิชาติเลวแน่ ในบัดนี้ พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งความพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนถ์ต้องเป็นผู้มีความพยายามในปัจจุบันเลวแน่ ในบัดนี้ พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในก่อน พวกนิครนถ์ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในกาลก่อน พวกนิครนถ์ก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่อิศวรเนรมิตให้ พวกนิครนถ์ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่อิศวรเนรมิตให้ พวกนิครนถ์ก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่มีความบังเอิญ พวกนิครนถ์ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่มีความบังเอิญ พวกนิครนถ์ก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งอภิชาติ พวกนิครนถ์ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งอภิชาติ พวกนิครนถ์ก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งความพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนถ์ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งความพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนถ์ก็ต้องน่าตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย พวกนิครนถ์มีถ้อยคำและความเห็นอย่างนี้ การกล่าวก่อนและการกล่าวตาม10ประการ อันชอบด้วยเหตุของพวกนิครนถ์ผู้มีถ้อยคำและความเห็นอย่างนี้ ย่อมถึงฐานะน่าตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย ความพยายามไร้ผล ความเพียรไร้ผลอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไร ความพยายามจึงจะมีผล ความเพียรจึงจะมีผล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถมหนึ่ง ไม่สละความสุขที่เกิดโดยธรรมหนึ่ง ไม่เป็นผู้หมกมุ่นในความสุขนั้นหนึ่ง เธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่า ถึงเรานี้จักยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเริ่มตั้งความเพียร วิราคะย่อมมีได้ อันหนึ่ง ถึงเรานี้จะยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อวางเฉยบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ วิราคะก็ย่อมมีได้ เธอนั้นจึงเริ่มตั้งความเพียร และบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ด้วยการกระทำเช่นนี้ ทุกข์นั้นก็เป็นอันเธอสลัดได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกษุพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เมื่อเราอยู่ตามสบาย อกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง กุศลธรรมย่อมเสื่อม แต่เมื่อเราดำรงตนอยู่ในความลำบาก อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง อย่ากระนั้นเลย เราพึงดำรงตนอยู่ในความลำบากเถิด เธอนั้นจึงดำรงตนอยู่ในความลำบาก เมื่อเธอดำรงตนอยู่ในความลำบากอยู่ อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง สมัยต่อมา เธอไม่ต้องดำรงตนอยู่ในความลำบากอีก เพราะเหตุว่าประโยชน์ที่เธอหวังนั้นสำเร็จแล้วตามที่เธอประสงค์ ภิกษุทั้งหลาย ความพยายามมีผล ความเพียรมีผล แม้อย่างนี้